คือจะบอกเลยว่าเบื้องหน้าที่เราได้เห็นกันในละครนี่สดชื่นบรรยากาศที่สวยงามกันมาก แต่เบื้องหลัง แต่ละคนสาหัสมากคุณผู้ชมรู้ไหมว่า ละครเรื่องนี้ถ่ายเกือบปี จริง ๆ แล้วมันคือกี่เดือน
ค่ะ10 เดือน
10 เดือน มันยังไงมันมีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างมันถึงต้องถ่ายถึง 10 เดือน
น้ำท่วมไหมฮะ
น้ำท่วม
ไอ้คุณลิงผมสงสัย
มันชะงักแต่จริงๆเราก็ถ่ายนะคะช่วงนั้น
ก็ถ่ายอยู่
ถ่ายโต้น้ำเลยค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปสวนสยามนะคะตอนจะเข้าน้ำก็เริ่มมาแล้วแต่เขาบอกมันต้องถ่ายเพราะถ้าไม่ถ่ายวันนี้ถ้ามันท่วมแล้วเราจะไม่มีสวน
มาถ่ายไม่ได้แล้ว
ก็เลยถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ก็จะต้องเช็คตลอดว่าน้ำมันมาถึงขนาดที่แบบออกไม่ได้หรือยังอย่างเงี้ยค่ะ รุนมาก
ก็ถือว่า10 เดือนที่ได้คลุกคลีกันมาต่างคนก็ต่างต้องได้ประสบการณ์ ใครได้ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ บ้าง
โอ้โหเยอะเลยครับของผมครับ
ทำอะไรบ้าง
คือต้องไปใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านต่างจังหวัดเลยครับเลี้ยงหมู จับปลา จับไข่
ฮะไข่ต้องจับเหรอ
ไก่
จับไข่ของไก่อะนะ
ครับผม
อันนี้ก็ลูกทุ่งมันก็ต้องเรียนทุกอย่าง
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับ
และเชอรี่อะค่ะ ได้หรือเปล่า
เรื่องนี้เหรอคะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
เหรอ
ตอนแรกขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นค่ะ แล้วก็เนี่ยมาได้ขี่มอเตอร์ไซค์เรื่องนี้ แล้วก็ต้องทำท่าทุกอย่างให้มันแบบเก่งเชี่ยวคล่องถึงขั้นแบบซ่อมเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้อนท้ายเลยด้วยครับขี่ครั้งแรก
เอา พาอ๋อมซ้อนท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมก็ฝากชีวิตไว้กับ
ฝากชีวิตไว้เลยครับผมบอกว่าไหวนะครับ
เห็นบอกว่ามีอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงแสนรักด้วย
ค่ะใช่ในเรื่องก็จะแบบว่ารักช้างเหมือนลูกจะมีซีนไปอาบน้ำให้ช้างอะไรเงี้ยตอนแรกก็กลัวค่ะเพราะว่าตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วกลัวเขาแบบหงุดหงิดแต่พอ
สักพักหนึ่ง
สักพักก็แบบโอเค
เป็นเพื่อนกันเลยครับ
สนิทกับช้าง
ขึ้นลง
สนิทกันเลยครับ
พระเอกนางเอกเขาอาจจะต้องฝึกฝนอะไรนิดหน่อย เพราะว่าบางอย่างไม่เคยเจอไม่เคยทำแต่พี่ไฮายใช่ว่าจะง่ายไปซะหมด ชีวิตต้องเป็นคุณครูในเรื่อง
เก็บกดมากอ่ะ
เอาทำไมคะ
เป็นคนที่พูดภาษาเหนือไม่ได้
อ๋อเหรอ
เวลาพูดเราก็ต้องนิ่งๆ ก็ต้องแบบว่าประสานมือกัน แล้วก็ใส่ชุดเป็นเจ้านาง แต่ดูแล้วเหมือนเจ้านมนะฮะ ใส่แล้วต้องสุมาเตอร์ต้องพูดช้าๆ ต้องเนิบๆสุมาเตอร์อะไรนะบะบะบะแล้วต้องถามลี่ตลอดเลยอะภาษาเหนือเราอู้บ่ได้เนอะอู้บ่จ้างอ่ะ
อู้อู้อยู่จะกลายเป็น
อู้มันจะออกอีสาน ยังเรียกท่านพ่อประหลัดก็พ่อประหลด ได้นะเขินอ่ะ
ก็มีความยากกันเยอะสาวๆแล้วต้องฟ้อน
ค่ะ
ลี่ก็ต้องฟ้อนด้วยค่ะ
ฝึกมาโอนานไหมคะ
ฝึกอยู่ประมาณ 3 เดือนกว่านะคะ แล้วพอน้ำท่วมน้ำไปแล้วกลับไปทุกอย่างคืนครูหมดเลย
ลืม
มันไม่ต่อนยอนแล้วทุกคนจะเป็นหมอลำเซิงแล้ว คือการฟ้อนเล็บเนี่ยมันยาก มันก็ต้องค่อยๆขึ้น แค่นี้ก็ยังลำบากแล้วมันก็ต้องตามโอนอ่อนกัน คือบอกตรงว่าอึดอัดมากเก็บกดมากพอสุด พูดร้องอย่างนี้ตลอดเลยอะมัน
เอาอย่างนี้ดีกว่าฟ้อนเล็บของสาวๆเนี่ยที่เขาซุ่มซ้อมกันเนี่ยไม่ว่าจะ3 เดือนหรือ3 วันก็ตามลีลาเขาสวยงามขนาดไหนเชิญชมค่ะ
วันแรกๆเลยเนี่ย
ซ้อมเสร็จแล้วเดือนจะ3 เดือนแล้ว แก้มบุ๋มคืออยู่นะ
แล้วนุ้ยด้วย
ใส่เล็บด้วย
อีตัวผมทองด้วย
ไม่ได้เกี่ยวกับเขา
ซ้อมเสร็จแล้วเดือนจะ3 เดือน
งดงามเนาะแต่ตอนซ้อมเนี่ยเราเห็นคนผมทองคนนั้นแต่ทำไมตอนจริงไม่มีอะคะ
มานั่งดูเขาซ้อมฮะ
ไม่เกี่ยวอยาก
จะฟ้อนอยากจะฟ้อนกับเขาด้วยเพราะเราเป็นคนที่รักขนบธรรมเนียมประเพณีไทย
โอเค สาวๆนี่นะเขาฟ้อนรำนะส่วนหนุ่มๆเนี่ยก็มีการฝึกการละเล่นแบบชาวบ้านแท้ๆด้วย อย่างเช่นอะไรบ้างครับหมอฮะ
ที่เอาไม้ไผ่มาเดินนะครับมาเดินเดินเหมือนกับว่าต่อขาขึ้นไปเขาเรียกว่าซิกกงเก๋ง
กงเก๋
งเก๋งคือมันเก่งก้างเอามาลองหน่อยโชว์หน่อยคุณอ๋อมโชว์หน่อย
ผมเดี๋ยว
ไม่ได้ตั้งแต่ตอนถ่ายแล้ว
ผมเดินธรรมดายังไม่รอดเลยผม
ไหนรอนี่รอ
ต้องถอดรองเท้า
ใครเล่นได้บ้าง
นุ้ย
นุ้ย
คือมัน
ต้องถอดเปล่า
ต้องถอดรองเท้า
ไม่งั้นจะเดินลำบาก
เดินไม่เป็นเดี๋ยว
พี่นุ้ยลองนี่พี่นุ้ยมา
ใช่
ทุกคนระวังตัวนะครับพี่ตุ๊กระวังตัวนะฮะ
จะมีเซมาเหรอ
นี่
เฮ้ย
นี่
ร้ายว่ะ
นุ้ยอย่ามาตรงนี้นุ้ยอย่ามาตรงนี้
นี่พี่หนุ่มเป็นกันจะบ้าปะเนี่ย
จะแกล้งเราทำไมอ่ะมันไม่ได้สวยอ่ะ
อะไรก็จะประคอง
เราไม่
มันต้องมีคนจับอะลิง
ไม้ไผ่มันใหญ่นะ
ทำไม
ลองไม่กล้า
ที่เคยล้มลงมาเนี่ย
โอเคนะเอายัง
ลองดูพี่
ดันมาแล้วอะแล้วก็เดินนะ
ได้
พี่ไฮผักเหรอ ช่วยอยู่นะ
เอาไปเก็บ
เฮ้ยมันยากนะ
ล้มเยอะปะอ๋อมสงสัยเจอสิ
เยอะครับเยอะมาก
มีใครต้องเดินมั้งอ่ะซัน
มีซันด้วยแล้วก็มีพี่บอลเชิญยิ้มด้วยครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไปดูกันไหมว่าแต่ละคนล้มลุกคลุกคลานกันขนาดไหนชมเลยค่ะ
แล้วในเรื่องก็เล่นไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้แหละ
อ๋อไม่ใช่ในเรื่องต้องเล่นได้ครับแล้วเราต้องเล่นเก่งกันสองคนครับผม
เมื่อสักครู่เราเห็นเนี่ยสถานที่ในการถ่ายทำละครเรื่องรักออกอากาศเนี่ยส่วนใหญ่ไปต่างจังหวัดทั้งนั้น แล้วก็สวยๆหลายที่เลยทีเดียว ไปที่ไหนกันบ้างจังหวัดไหนกันบ้างไปไหนบ้าง
เราไปเชียงราย
เชียงรายก่อนเลย
เชียงรายแล้วก็มีนครนายกใช่ไหมคะ
เรือร้อยจบลครับ
ใช่
ลาดหลุมแก้ว
มีลาดหลุมแก้ว
ชลบุรีด้วยลาดหลุมแก้วด้วย
แต่เห็นบอกว่าที่เชียงรายนี่สวยมากจนทุกคนติดใจเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ไปถ่ายไร่ชา
ไร่ชาครับ
เฮ้ยแต่สวยนะผมก็ที่ตอนไปสัมภาษณ์นะ
ใช่ชอบอันที่พี่ลิงขึ้นไป
อากาศดีมากอันนั้นแหละใช่ไหม
อันนั้นนะคะ
location นั้นชอบเลยนี่ก็อยู่ด้วยในนู้น
ไปด้วยฮะ
แล้วเจ้าของไร่ชาเป็นไง
หล่อมาก
หล่อจริงเหรอ
หล่อต้องถามคนนี้ครับ
อ้าว
จริงเหรอทำไมอ่ะ
เจ้าของไร่ชาจีบไหม
โอ้ย
โอ้ย
จีบเป้าจีบเป้า
เขาก็คุยด้วยอะไรอย่างงี้
แล้วทุกวันนี้ยังปลูกชากันอยู่ไหม
ไม่ค่ะไม่แล้วค่ะ
คุยกันไหมคุยกันไหม
ไม่ได้คุยแล้วค่ะ
ไม่ได้คุยแล้ว
เอาอย่างนี้เห็นบอกว่าพี่ลิงได้ไปคลุกคลีกับเขามาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
และที่สำคัญได้ไปสัมผัสอะไรนะ ไข่อ๋อมอะไรอ่ะ
อะไรไข่อ๋อม
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันอร่อยจริงหรือเปล่าสักครู่เดียวค่ะ
มีคนบอกว่า ทักพี่เป็น cherry ว่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ผมก็เป็นทาสรักของคุณหนูนะครับ
นี่ไงนี่ไง
แล้วพอมีลูก
ขออย่างเดียว เลิกปั๊บสมบัติผมขอ ลูกค่ะเอาไปเลี้ยง ตอนนี้ฮือก็มาอยู่ไล่ชาที่จังหวัดเชียงรายนะเจ้าเนอะอากาศมันหนาวกันนาด
นี่คือเซ็ตชงชุดใหญ่เลยนะคะ
วันนี้เจ้าของไร่เขาจะชงชาให้เรากิน